สวัสดีค่ะน้องสิงห์
สวัสดีครับ
วันนี้ขอมาบุกบ้านของตามตะวัน
ใช่วันนี้บุกบ้านตามตะวัน
เป็นยังไงคะวันนี้
ก็ ค่อนข้างเดือด breakdown ค่อนข้างแน่น
อ่าฮะ
นอกจาก breakdown จะแน่นแล้วเนี่ย ยังโวกเวกโวยวายด้วย
เหมือนตลาดตอนนี้เหมือนตลาด
ก็มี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 ซีนยากๆเยอะในในวันนี้ที่ว่าบางทีต้องเล่นกับน้องแมวอะไรเงี้ย
วันนี้ อ่า
ห้าสิ่งที่เขาบอกว่ายากในเรื่องของการแสดง
คนสัตว์สลิ
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง อ่ามันเป็นหนึ่งซีนที่ยากเพราะว่ามันต้องเล่นกับแมวพอเล่นกับแมวปุ๊บแต่ละซีนนะแมวจะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ก็จะแอบมีแบบน้องเขารำคาญเริ่มรำคาญก็เริ่มเริ่มดิ้นเริ่มแบบไม่อยากเข้าซีนแล้วอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องปล่อยไป
อืมโอเคโอเค
ก็เลยเป็นซีนที่ยากน้องชื่อในเรื่องชื่อโซเซ
ได้ อ่าฮะ อ๋อก็ว่าในในใน breakdown มีคำว่าโซเซ
ใช่โซเซคือแมว
อ๋อ
โซเซคือแมว
ก็เห็นใน breakdown มีคำว่าโซเซโซเซก็นึกว่าเป็นนักแสดงใหม่น้องสิงห์
ใช่ไม่ใช่โซเซไม่ใช่นักแสดงใหม่โซเซโซเซมีประสบการณ์การถ่ายมาแล้วแต่อาจจะเป็นเรื่องอื่น โซเซ โซเซลูก โซเซ
เล่นยากไหมเล่นยากไหมเข้ากับพี่สิงห์ยากไหมคะ
เข้ายากค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ขู่ใช่ไหมโซเซ ชื่อจริงชื่อเจ้านาง
อ่าฮะ
นั่นนั่นมาแล้ว
คือวันนี้ก็วันนี้ก็เข้าทั้งวันเลยเนอะกับโซเซ
โอ้โหโดนเล็บ ก็เดี๋ยวลองไปคุยกับพีรวัตรต่อแล้วกันครับผม
แล้วปัตตภีเขาอยู่ไหน
แล้วพี่กินข้าวอยู่
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาเขาเองค่ะ
เรื่องราวรอบนี้เป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
พอดีเป็นคนไม่เคยเลิกลากขอโทษดีนะผมเป็นคนแบบ
เชื่อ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 
สวัสดีค่ะคริสพีรวัตร
สวัสดีครับวันนี้ใครเป็นพิธีกรฮะ
วันนี้คุณมาร์คภาคินค่ะ
อ๋อคุณมาร์คภาคินสวัสดีสวัสดีน้องมาร์คภาคินด้วยครับ
วันนี้ขอบุกมาบ้านตามตะวันเขาเลยแล้วปัตตภีมาทำบ้านอะไรเขามาทำอะไรที่บ้านเขา
ใช่จริงๆแล้ว
มาบ้าน
เนี่ย
มาทำบ้าอะไรที่บ้านเขาที่เขาจะถามอย่างนี้
เออ มาทำอะไร
มาทำบ้าอะไรที่บ้านเขา
เปลี่ยน location ไหมหน้าเป็นอวตาร
เอาพี่สิงห์รับไมค์หน่อยคือปกติเนี่ยผมจะชอบทำเมนูเมนูหนึ่งในเรื่องเดี๋ยวให้ทุกๆคนไปรอติดตามว่าคืออะไรซึ่งเขาว่าทำไม่เป็นหรอกฮะไอเมนูนั้นน่ะแต่หลอกล่อผมมากินที่นี่ไง สุดท้ายก็กินตับไปเลย
เอ้ย
หรือเปล่า
ประเภท
ไม่แต่ว่าจริงๆบ้านหลังเนี้ยมี memory นะ
memory อะไร
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เรามาถ่ายคนละทีเดียวกันนะ
อ๋อโอเค
ใช่ทุกคนเขาก็คิดถึงไง
ใช่เพราะว่าตั้งแต่ออนเบื้องหลังไปคราวก่อน
และ ครับ
เสียงตอบรับดีมาก
ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
เราจะตั้งใจ ถ่ายทำอย่างเต็มที่ แต่ผมชอบมากผมชอบซีนเมื่อกี้ของพี่สิงห์มาก เป็นซีนที่พี่สิงห์ต้องทำท่าลึกลัก ซึ่งชีวิตเขาเขาเป็นคนแบบเขาเขาเป็นคนไม่ค่อยเลิ่กลั่ก
ผมเป็นคน monotone มันแบบเรียบๆไปเลย
อ่า อ่า
แล้วพอบอกให้เลิกลากอะหัวผมก็คิดว่า เลิกลากเฮียเลิกลาก
เออก็เลยทำออกมาเป็น
แล้วโดนบูลลี่เรื่องแบบว่าทำท่าเลิ่กลั่กอะ
เทคที่สองพี่สิงห์เลยเลิกลากแบบนี้แทน ทักษะการเลิกลากเป็นศูนย์
แล้วปัตตภีต้องเจอกับน้องแมวไหมคะ
เจอไปแล้วครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง
วิเชียรมาศเป็นแมวที่น่ารักที่สุดในโลกอยู่แล้วใช่น่ารักมากในเรื่องชื่ออะไรนะ
ทำไมถึงไม่ทำทำไมทำไมถึงไม่เลี้ยงวิเชียรมาศถ้าถ้าวิเชียรมาศน่ารักที่สุดในโลก
วิเชียรมาศน่ารักที่สุดในโลกครับแต่ผมแพ้ขนผมก็เลยกลายเป็นวิเชียรมาศที่ไม่มีขนเนี่ยฮะออกมาเป็นพลูโตนั่นเองนะครับใช่
น่าร
สัฟิงค์วิเชียรมาศชื่ออะไรนะแมวในเรื่อง
ก เอ่อโซเซโซเซน่ารัก
โซเซนี่ก็ดูแบบดูมีความหมายในการตั้งเหมือนกันนะเพราะว่าตอนสมัยโซตัสเรามีเพลงชื่อโซซัสโซเซ
เออ
ซึ่งเป็นเพลงที่เอาจริงๆผมไม่ถูกชะตากับเพลงโซซาโซเซเลย
<laughs>
เพราะว่าเสียงสูงมากและจะต้องเอาช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ต้องเอาไปร้องอ่ะบ่อยมาก
อืม
แล้วแบบตอนโซเซโซเซโซ
เอาไหมเอาไหมยุคนี้เอาโซซัสโซเซกลับมาร้องหน่อยไหม
พอแล้วผมผมขอร้องผมขอร้องเลย
พีเบก้าอ่ะพีเบก้าร้องโซซัสโซเซหน่อย
ผมสามารถเอาเพลงความลับในใจหรือว่าไออีกเพลงหนึ่ง
อ่ะอีกเพลงหนึ่งล้มลุกคลุกคลานนะนะ
สูงแต่ไม่เท่าโซซาโซเซ
อ่า
เดี๋ยวรอเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่า ว่าจะเป็นแบบแนวไหนเนาะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหจะ กับข้าวกองน่าอีสมากแต่น้องเจมี่เลือกที่จะกิน โอ้โหนะ
ทูน่ากับต้มแซ่บแต่ว่าต้มแซ่บชอบกินต้มแซ่บค่ะก็เลยเอามาทานกับทูน่า
ส้มตำเอ่ยลาบเอ
พอ่ดีแพ้ผงชูรสค่ะก็เลย
ย อ๋อพักก่อนโซเดียมพักก่อ่น
ใช แต่ว่าอย่างนี้ดีนะคะก็ได้เอามาเพิ่มโปรตีนแล้วก็จะได้แซ่บด้วย
ยังไงอ๋อโปรตีนจากปลาทูน่าใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็แบบกินกับต้มแซ่บก็จะแซ่บ
อันนี้กระเป๋าน้องเอามาเองเลยป่ะคะกระเป๋าอาหาร
ก็จะมีพวกแบบขนมมีโปรตีนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรบ้างไหนแจ้งสิคะหน่อย
ก็มีเวย์ค่ะ แล้วก็มี
<laughs>
มีคุกกี้โปรตีนแล้วก็มีเวย์
โอเค โอเค
สำรองไว้โอ้ยแล้วนี่มีน้องเอิญให้มาน่ารักมาก
อะไรเอ่ยเป็นแบบขนมปังแบบ
ขนมปัง น้องเอิญบอกว่าเป็นขนมปังธัญพืชพี่มีน่าจะชอบก็เลยเอามาให้แต่ว่าชอบชอบกินขนมปังค่ะ
โอ้
ก็เลยเก็บไว้ก่อน ค่อยๆทาน
โอเค โอเค โอ้โห สวัสดีค่ะน้องเอ
สวัสิดีครับ
ญ ต้องขอขอบคุณน้องเอิญแทนแบบแฟนๆพี่เจมี่ทุกคนนะคะ
<laughs> อ๋อ
เพราะว่าดูแลดีเหลือเกินน้องเอิญดูแลพี่เจมี่ดีเหลือเกินนะ
ใช่คือมันมีมาหลายหน้ามากๆแล้วหนูก็แบบ หยิบหยิบหยิบว่ามันต้องมีสักอันแหละที่พี่เจมมี่ชอบก็เลยแบบเก็บไว้ให้
รู้ใจพี่เจมี่จริงๆ เพราะว่าเขาเป็นสายแบบ
healthy
healthy นะคะ
ใช
ต้องทานอาหารที่แบบมีประโยชน์นะแล้วก็แบบมีโปรตีนอะ
่ ใช่ เมื่อวานซีนเมื่อวานมีเป็นซีนที่เหมือนเป็นปลาทูต้มเค็ม
<laughs>
แล้วมันเป็นโปรตีนแบบเน้นๆพี่เจมมี่คือนั่งแบบเต้นแล้วก็กินปลาทูหั่นปลาทูไปด้วยคือน่ารักสุด
Enjoy เหรอ
กินไปสามตัว อร่อยมากไม่แต่ว่าในซีนเก่ากี้ก็ต้องกินค่ะ แต่ตอนแรกก็กะว่าอ่ะเดี๋ยวกินคำสองคำปรากฏกินไปคำเดียวอุ้ยติดใจ ก็เลยแบบโทษนะคะ ขอเอาไปกินต่อเนาะ
แล้วรู้แล้ววันนี้ก็คือรู้ใจเจมี่มาก เพราะว่าวันนี้เป็นอาหารแบบโซเดียมสูงส้มตำลาบเลิบอะไรก็น้องเอิญก็พกขนมปังติดมาให้พี่เจมี่
ๆใช่แล้วแบบคือแฟนคลับส่งฟู้ดมาเป็นแบบขนมปังที่แบบเหมือนเป็นมีธัญพืชด้วยแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะ
อ่า
ใช่ ต้องขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ส่งฟู้ดซับมาเพราะว่าความจริงตอนแรกอะเมื่อก่อนอะหนูอะชอบกินเป็นอ่าของหวานและทีนี้หลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าอยากคลีนก็เลย
เออ อืม ไม่จริงอ่ะ ทุกวันนี้น้องเอิญก็ยัง <laughs> ขอแบบปล่อยความลับนะคะทุกวันนี้น้องเอิญก็ยังแบบกินของหวานอยู่
ไม่ก็คือกินขนมหวานแล้วก็มี
ใช่โอ้โหเวลาเจอพี่ที่ไรก็น้องเอิญพี่เอฟไปเร็วหาอะไรกินกัน
ใช่ไม่คือมันจะเป็นคนที่คือหนูอะเป็นคนติดหวานแต่ว่าอยากกินคลีนไงก็เลยบอกแกล้งๆบอกแฟนคลับว่าเออก็เดี๋ยวนี้เริ่มแบบลดน้ำหนักแฟนคลับก็คือผสมค่ะขนมปังใส่ธัญพืช
เออ ก็เดี๋ยวนี้อ่ะถ่ายซีรีส์มาด้วยกันแบบสิบคิว ติดนิสัยเจมี่ไปแล้วเนอะ
ใช
เริ่มจากว่าละของหวานแล้วก็มาเป็นสาย
่
healthy แทนเออดี
เริ่มคลีนขึ้นเหมือนสลับกันอะหนูเริ่มกินคลีนขึ้นส่วนพี่เจมี่คือเริ่มกินหวานขึ้นยังไงคะ
ดี เออ
ฉ่ำเลยค่ะ อร่อย
อร่อย
สังคมหล่อหลอมสังคมหล่อหลอมเริ่มแล้ว เริ่มมีการปรับตัวด้วยเข้าหากันเออ
เริ่มปรับ ใช่เป็นงานจูนเข้าหากัน
โอเคโอเค เดี๋ยวทำผมทำเผ้านิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าซีนแล้วเนอะ
ใช่ค่ะวันนี้แอบ
ได้ได้เดี๋ยว
spoil ว่า
ว่า
มี love scene รอดูเลยนะครับ
ได้รอ
สาววาย
เดี๋ยวรอดูได้เลย
เริ่มเริ่มส่งมอบ
<laughs> แล้วไหนว่าเก็บไว้เฮ้ยเก็บไว้กิน
แบ่งกันอ้วนไม่หนูกินไปแล้วไง
ไม่น้องเก็บไว้กินตอนกับกลางวันอะไรอย่างงี้ตอนเย็นอะไรเงี้ยต้องแบบสาย support
ไม่ค่ะ เราต้อง
ไหนบอกไหน
<laughs> เราต้อง
ไหนบอกจะงดหวาน
ต้องเผยแพร่ลัทธินะคะขนมหวานรับไปค่ะพี่เอฟ
อันนี้ร่างทองของ
ไม่ใช่
ตามตะวันเหรอคะ
มันไกลกับว่าร่างทองไปเยอะมากครับ
<laughs> ร่างทองเหรอไปโชว์อะไรเนี่ยลองสิ
มัน เป็นซีนเนื้อยั่วทางยั่วโมโหเขาด้วยแหละอะไรอย่างงี้
อ๋อ โอเคโอเค โอเคอ่ะพูดแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอแล้วตอนนี้พีเบก้าคุยกันไปถึงไหนแล้วคะ
ใช่ อย่างเมื่อกี้ก็คิดก็เปิดเพลง part คิดถึงให้ฟังแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
อืม ทำดนตรีใหม่พี่ได้แอบได้ยินมาใช่ใช่ดีนะมันอยาก
ใช่ใช่ทำดนตรีใหม่ครับ
เพราะนะ
เพราะว่า part อื่นจริงไม่รู้ไงว่าเราเราเราเต้นขนาดไหนครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขายัง
เออ เออ
choreograph กันอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่เขายังประชุมกันหนักแน่นอยู่
เราก็เลย <laughs> เราก็เลยเอา part ที่เราสามารถทำได้เลยไปก่อนก็คือ part คิดสิ่ง part ของตัวเอง
เออใช่มีเพลงหนึ่งทำดนตรีใหม่ดีมากเลยเมื่อกี้ที่
ใช่
คริสเปิดให้ดูคริสเขาเป็นแบบ ควบคุมการผลิตเองเลยนะคะ
ควบคุมถ้าเป็นสายดนตรีคือคริสควบคุมการผลิตอยู่แล้วครับผม
แล้วเขาหน้าตาเคร่งเครียดด้วยนะเรื่องความ
เช็คเรียกตลอดเช็คงานตลอดเลยครับถ่ายถ่ายอยู่เช็คงานอีกแล้วครับ
เออ อืม วันๆคุยแต่คอนเสิร์ตเนอะ
วันวันจะเป็น way แบบ ผมบอกแล้วถ้าเป็นเรื่องดนตรีเนี่ยเขาจะแบบ professional มากเขาจะแบบนั่งแก้สั่งแก้งานสั่งแก้งานทีมละล่าสุด
ได้ โอเค ได้ ได้ค่ะโอเคเจอกันเดือนหน้า
เจอกันพีเบก้าคอนเสิร์ตพีเบก้า
นะคะ
What a Concert ครับผม
ได้ค่ะต้องแต่งตัวยังไงมาไหมคะ
ห้าสามสี่แล้วกันนะ
โอเคโอเค
เจอกันครับพี่เบก้า
What a concert
What a Concert ครับถึงแม้ทุกคนจะชอบลืมคำว่า What a ไปก็ตามธันเดอร์โดมเมืองทองธานีวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับผม
โอเคค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเพราะเตรียมเข้าฉากแล้วนะคะเก่ากี้กับ
เกากี้ค่ะกับหนูดี
หนูดีค่ะ
โอเค character เป็นไงเรื่องนี้
ค่ะก็
น้องเจมี่น้องเอิญ
อ่ะพี่เจมี่ก่อน
อ่าเกากี้นะคะก็จะเป็นช่างภาพสาวค่ะเป็นคนเซอร์เซอร์ติสติสนะคะแล้วก็
เออ ใช่ดูจาก look วันนี้ก็เซอร์มากเป็นแบบสาว
ใช่เซอร์ก็คือผมเซอร์ <laughs> เรื่องนี้นะคะก็เออเป็นครั้งแรกที่มีได้รับบทเป็นแบบผู้หญิงที่มีความห้าวความแบบ
เออ อืม
masculine หน่อยใช่
พอทุกเรื่องที่พอเรื่องก่อนๆที่ผ่านมาก็จะแบบผู้หญิงผู้หญิง feminine มาก
ใช่ ใช่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็จะ
ใช่ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็จะ
feminine ไว้ก่อน ใช่
สวยๆหวานๆไว้ก่อนโอเค
<laughs> ใช่ค่ะก็รอติดตามแล้วก็หนูดีนะคะ
ค่ะของหนูก็เป็นหนูดีนะคะหนูดีเป็นครีเอทีฟสาวค่ะซึ่งก็จะเป็นสาวแบบอันนี้คือสาวเท่ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสาวหวานดูการแต่งตัวดูสร้อยนี่ดู
เป็นสาวเครื่องเยอะ
เอเซสซอรี่ คือเป็นหญิงสาวที่
อืม
accessory เยอะตลอดกาลนะคะ
อืมอืมเรื่องนี้มาเล่นกับพี่คิดพี่สิงห์เป็นไงบ้างคะ
อยากจะบอกว่า food support คือที่สุด ไม่ว่าจะแบบคือเมื่อวานพี่เอฟน่าจะไปรู้ไหมว่าพี่คริสสิงโตเขามี food truck สามคันแล้วก็
อ่าฮะ
มีแบบ food sup อีกเป็นสิบล้านอ่ะ
จริงเหรอ
คือเมื่อวานอิ่มกันมาก
ฉ่ำมากก็คือตื่นมาหน้าฉ่ำเลย
เออ ตอนนี้เพิ่งผ่านมาแค่สิบคิวนะคะ
ๆใช่ค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างสิบคิวที่ผ่านมา
เยี่ยม
สนุกค่ะ ได้ไปหลายจังหวัด
ใช่ ใช
โอเค่
spoil ปะ
เราเยอะเลยเนาะ
โลเยอะโลเยอะค่ะโล
ใช่
เอา
สวยด้วยค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวยังเหลืออีกอีกอีกเกือบครึ่งนะเดี๋ยวต้องแบบตามต่อไปเรื่อยๆเรื่องนี้กระแส
ใช่
ใช่ค่ะ
กำลังดีแฟนๆรอติดตาม
ใช่ค่ะจะบอกว่าโลสวย
ก็
โลสวยมาก
พล็อตเรื่องดีทุกอย่างคือเลิศ
ต้องรอติดตามใหม่ของเจมี่น้องเอิญนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
คุณฝันว่าอะไรนะคุณฝันว่าอะไรนะ
ไม่ผมเล่าให้มาร์คฟังแล้ว
ว่า
ผมผมเล่าว่าอยู่ๆวันนั้นผมก็ฝันเห็นมาร์คบาคินเหมือนไปเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วเขาเล่นเป็นน้องชายผมแล้วคุณก็มานั่งบิวว่าแบบ
เออ
เล่นแบบนี้เลยพี่เล่นเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อต้อง
หรอเรื่องอะไรวะ
เอาไปฝันเลยอ่ะดูสิต้องมีอะไรจดจำเอาจนเอาไปฝันนะ
อืม เก็บเอาไปฝันเลยคนเดียวทีเดียวเชียวแหละ
เออ
เฮ้ย
ทำงานหนักเหรอ
ใช่
แล้วมีขนมอีกแล้วเอิญขนมอีกแล้ว อ๋อโอเค โอเค
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ค่ะฝากเรื่อง Ex-Morning ด้วยนะคะ
ได้ดูเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะพี่คิดได้ข่าวว่าตอนซีนตอนเช้าฟินฟินเลยปะ
แบบจุกๆแบบจุกๆแบบจุก
โอเคโอเค